ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยว
ท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยจะอยู่ที่ไหนพาไปเที่ยวชมบอนสีสายพันธุ์หายากสวยงามหลายหลากเป็นที่นิยมตลาดน้ำชื่อดังติดลม
ตลาดน้ำชื่อดังติดลม
จะพาเที่ยวชมไปดูของดี อัปเดตทุกวันและแลนคัดสรรมาให้ถึงที่อีสานเหนือกลางออกใต้เราจะพาไปถ้ามีของดีของแปลกที่ใดถ้ามี สวัสดีนะคะผู้ชมทุกท่านค่ะคลิปนี้นะคะแลนก็จะมาถ่ายในสวน อัปเดตราคาในสวนแบ่งปันไม้ในสวนให้กับผู้ชมทางบ้านนะคะ แล้วก่อนอื่นค่ะผู้ชมคะต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ช่วยอุดหนุนบอนสีของแลนแลนพาเที่ยวค่ะที่ลงไปเมื่อคลิปแรกเมื่อเดือนที่แล้วนะคะคลิปแรกแล้วก็คลิปที่2ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่อุดหนุนบอนสีของแลนแลนพาเที่ยวค่ะคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะผู้ชมค่ะแลนแลนพาเที่ยวก็จะมาแบ่งปันไม้ในสวนกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ค่ะเรามีไม้อะไรมานำเสนอผู้ชมทางบ้านกันค่ะ วันนี้มีบอนสีตัวใหม่ rare item มานำเสนอค่ะผู้ชมค่ะ อันนี้คือ จริงๆแล้วบอนสีต้นนี้แลนรับมาจากมือน้องเพชรนะคะช่างเพชรนะคะสัตหีบนะเป็นไม้สิทธิ์ของช่างเพชรค่ะชื่อเพชรแสนมณีนะคะต้นนี้ค่ะเราจะมาแบ่งปัน ต้นลูกของเขานะคะสองต้นนี้ค่ะ สองต้นนี้ ก็คือต้นลูกของเขานะ เป็นไม้ rare item นะคะผู้ชมค่ะตามท้องตลาดเนี่ย ตามท้องตลาดยังมีจำนวนน้อยอยู่นะ มีน้อยอ่ะเอาเป็นว่ามีน้อยค่ะ เพราะว่าน้องเพชรก็แบ่งปันไปไม่กี่ต้นเอง อันนี้แลนจำหน่ายอยู่ที่ต้นกระถาง4 นิ้วนะคะ ต้นลูกของเขาค่ะแบ่งปันอยู่ที่550 บาทนะคะ มี2ต้นนะคะผู้ชมขาแบ่งปันอยู่ที่2ต้นเนี่ยค่ะ550 บาทถ้าใครสนใจก็สอบถามมาได้นะคะดูแม่ของเขาค่ะ ดูแม่ของเขาแม่ของเขานี่จะยังไม่จำหน่ายนะเพราะว่าแลนจะผ่า จะทำจำนวนอีกรอบหนึ่งค่ะถ้าทำจำนวนรอบนี้ต่อไปก็คงได้แบ่งปันราคาถูกลงนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นบอนเหลืองพรพุทธะนะคะผู้ชมคะ บอนเหลืองพรพุทธะเขาจะด่างสวยงามแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ราคาตอนนี้ตามท้องตลาดก็ยังหลักร้อยอยู่นะ ก็เช่นเดียวกันค่ะแลนแลนจะแบ่งปันผู้ชมทางบ้านอยู่ที่100 บาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมานะคะผู้ชมคะค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่70 บาทนะ เพราะว่าค่าส่งไปรษณีย์ ขั้นต่ำเขาเริ่มต้นอยู่ที่65 บาท ทีนี้แลนแลนก็ต้องคิด70 บาท 70 บาทนี่หมายถึงว่าคุณสั่งกี่ต้นก็70 บาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่70 บาทค่ะ อันนี้คือพรพุทธะนะคะ พรพุทธะนี่ขอ100 บาทนะคะผู้ชมคะ ส่วนนี้เป็นสาวบ้านใหม่นะคะ สาวบ้านใหม่เนี่ยเห็นไหมคะเขาเริ่ม สีเขาเริ่มออกมา เนี่ยสาวบ้านใหม่นี้เป็นไม้ สีชมพูสวยงาม แล้วก็เป็นไม้ที่แข็งแรง แล้วก็ พื้นสีชมพูแล้วก็ดูกสีขาวชัดเจนนะคะ สาวบ้านใหม่ บางต้นก็สียังไม่ออกเห็นไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่คือสีเขายังไม่มา เนี่ยต้นที่สีมาก็เริ่มมาแบบนี้ นู่นค่ะ คือสีเขาเริ่มมาแล้ว นี่คือสาวบ้านใหม่ อันนี้แบ่งปันอยู่ที่50 บาทนะคะ สาวบ้านใหม่ ส่วนต้นนี้เป็นสาวสยามนะคะ ผู้ชมคะเป็นสาวสยาม สาวสยามก็เช่นเดียวกันค่ะ บางท่านบอกว่าเป็นไม้เห็นไหมเขียวๆแบบนี้ สีเริ่มมาแล้ว อันนี้ก็พื้นใบจะกลายเป็นสีชมพูเช่นเดียวกันนะคะ สาวสยาม เวลาเขากัดสีเต็มที่พื้นใบเห็นไหมคะผู้ชมสังเกตไหมคะเขาเริ่มแบบเรื่อยๆออกมาแล้ว พื้นชมพูเขาจะแตกต่างกับ อันนี้สาวสยามนะคะเขาจะแตกต่างกับสาวบ้านใหม่คือตรงที่ใบค่ะ ใบอันนี้จะยาวแล้วส่วน สาวบ้านใหม่ ใบเขาจะป้อมลงนะคะ นี่นะ นี่ตัวนี้มีชื่อว่าสาวสยาม สาวสยามก็50 บาทนะคะผู้ชมคะ แล้วมาดูต้นนี้ค่ะ มาดูต้นนี้ นี่ดูสิลูกไม้ ลูกไม้สวยมาก เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าบอนกาบกระเทยนะคะ เห็นไหมคะ ดูกระดูก คือจริงๆแล้วตัวแลนแลนเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบบอนที่โชว์กระดูกชัดเจนแบบนี้ เนี่ย เวลาเขาโตเต็มที่จะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ราคา50 บาทค่ะ50 บาท เนี่ยคลิปนี้ที่แลนแลนมาแบ่งปันไม้เนี่ยไม้เริ่มสีออกมาให้เห็นแล้วนะคะ เห็นความสวยของเขาค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะ ตีใหญ่ ดูตีใหญ่ค่ะ ตีใหญ่สวยไหมเนี่ย สีเริ่มมาแล้วเมื่อคลิปก่อนนู้นที่แลนเปิดจำหน่ายคลิปแรกสียังไม่ออกนะถ้า FC ทางบ้านคนที่ได้ไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะสวยแบบนี้แล้วเพราะว่ายิ่งโตยิ่งสวยค่ะตีใหญ่ ใบเขาจะหนาใบหนาแข็งแรงมากเลยนะคะระหว่างหูขาวแล้วเขาจะกัดสียิ่งแก่ยิ่งเข้มค่ะ ยิ่งโตยิ่งอายุเยอะสีก็ยิ่งเข้มเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้คือตีใหญ่นะคะราคาก็50 บาทค่ะ ส่วนนี้ค่ะนี่เป็นลูกไม้ เห็นไหมคะพอเริ่มโตแล้วสีสวยมาก สีสวยมากเลย ลูกไม้นี่ก็50 บาทนะคะ ลูกไม้นี่ก็50 บาท แล้วมาดูตรงนี้ค่ะ นี่คือพระสุพรรณกัลยาเอาดูเวลากัดสีเต็มที่จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็ไม้โชว์กระดูกเช่นเดียวกันค่ะพื้นชมพูอันนี้เป็นพื้นออก ชมพูบานเย็น ชมพูเข้มนะคะแล้วกระดูกเขียวค่ะกระดูกเขียวนี่คือพระสุพรรณกัลยานะคะต้นนี้คือแลน ถ่ายให้ผู้ชมได้ชมว่าเขากัดสีแล้วเขาจะเป็นแบบนี้เริ่มกัดสีดูต้นอื่นสีเริ่มมาเห็นไหมคะ แลนจะเป็นคนที่ผ่าหัวบอนทำจำนวนเนี่ยจะล้มต้นนะคะเราก็เลยบางทีอ่ะไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ ให้ผู้ชมได้ชมว่าเวลาโตมาสวยขนาดไหนนี่คือพระสุพรรณกัลยานะคะ อันนี้ก็จำหน่ายอยู่ที่50 บาทเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็เป็นไม้ของอาจารย์แลนนะคะเป็นไม้ฝีมือการผสมของอาจารย์พิสิทธิ์หัสกุลไพศาลนะคะรังบอนศรีสุพรรณค่ะ แล้วมาดูต้นนี้ค่ะผู้ชมค่ะ มาดูต้นนี้ นี่คือเหลืองธงชัยนะคะ เหลืองธงชัย ไม่แน่ใจนะว่าคลิปแรกอาจจะหลุดไปบ้างเดี๋ยวแลนจะแปะต้นใหญ่ให้ดูนะเหลืองธงชัยนะคะเวลากัดสีเต็มที่นะสีสวยมากเลยค่ะสีเขาจะออก บานเย็นชมพูเข้มๆค่ะสวยงามมากเลย เหลืองธงชัยแต่เหลืองธงชัยเนี่ยแลนจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ120 บาทนะคะ120 บาท เพราะว่าตามท้องตลาดจำนวนก็ยังมีน้อยอยู่ค่ะไซส์นี้กระถาง4 นิ้วนะคะผู้ชมคะกระถาง4 นิ้วนี่แลนจำหน่ายอยู่ที่120 บาทนะเหลืองธงชัย สวยแน่นอนค่ะเดี๋ยวจะแปะต้นใหญ่ให้ชมนะจะแปะภาพต้นใหญ่ให้ผู้ชมได้ชม เนี่ยใครได้ไปเลี้ยงนะต้องหลงรัก เหลืองธงชัยแล้วก็เป็นไม้ไซส์ไม่เกิน8 นิ้วไม้ไซส์ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็สวยงาม บางท่านอาจแลนแลนอาจจะขายหลุดไปบ้างนะ แต่จริงๆแล้วราคาเขายังสูงอยู่ แล้วมาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้คือบอนแลนแลนพาเที่ยว บอนสีชื่อว่าแลนแลนพาเที่ยวค่ะ ที่เราถ่ายให้ชมคลิปก่อนๆไปแล้ว เดี๋ยวจะแปะต้นใหญ่ให้ชมเช่นเดียวกันนะคะ บอนต้นนี้มีชื่อว่าแลนแลนพาเที่ยวค่ะ แล้วมาดูนี่ค่ะผู้ชมค่ะ นี่คือ บอนเหลืองราชาค่ะ บอนเหลืองราชานี่จะเป็นบอนที่ มีความสวยเป็นบอนใบไทย พื้นสีเหลือง แล้วก็มีเม็ดสีขาวแล้วก็สีแดงเห็นไหมคะ เนี่ยเม็ดสีเขา50 บาทนะคะ แล้วนี่ อันนี้นะคะผู้ชมคะนี่เป็น เหลืองเพชรอุทัย เหลืองเพชรอุทัยเห็นไหมคะเนี่ย สวยมาก เหลืองเพชรอุทัยนี่เป็นไม้ก้านดำที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็สะดือ เขาจะออกสีช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็เม็ดสีเขาก็จะคล้ายๆ เขาจะมีเม็ดในใบคล้ายๆศึกษาศาสตร์นะคะ แต่ว่าเม็ด จะมีน้อยกว่าศึกษาศาสตร์ค่ะ แต่ว่ายิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เหลืองเพชรอุทัยนี่บอกเลยนะว่ายิ่งโตยิ่งสวย ส่วนนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ด่างค่ะ ด่างชมพูสวยๆแบบนี้ค่ะ50 บาทค่ะ นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกไม้50 บาท ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้เม็ดถี่ๆอันนี้เป็นลูกไม้ไม้ฟอร์มประกวดนะคะ เป็นไม้ใบไทยฟอร์มประกวดค่ะ นี่ก็50 บาท แล้วนี่บอนเจ้าชายค่ะ เห็นไหมเขาโตมาสีเริ่มเข้มมาแล้วค่ะ50 บาท บอนใบไผ่ต้นนี้ก็50 บาทค่ะ แล้วบอนด่างขาวใบเขียวด่างขาวต้นนี้ก็50 บาทนะคะ สะดือสีแดงแล้วก็จะมีเม็ดเวลาเขาด่าง เวลาเขาโตเต็มที่เราจะเห็นเม็ดของเขาชัดเจนเลยนะคะ จะมีเม็ดแดงๆอยู่ในใบเห็นไหมคะ เนี่ยมีเม็ดแดงๆอยู่ในใบชัดเจนค่ะ ด้านในนั้นจะเป็นบอนเจ้าสาว นี่คือบอนเจ้าสาวที่เราถ่ายให้ชมอยู่นี่50 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะสองต้นนี้นะคะ ก็คือสาวนครชัยศรีค่ะ สาวนครชัยศรีเห็นไหม อันนี้ก็เช่นเดียวกันเวลาโตมาสวยมากเลย เป็นบอน rare item ปี64นะคะ สาวนครชัยศรีเนี่ย สวยแน่นอนค่ะ50 บาทนะคะ ค่าส่งเหมาอยู่ที่70 บาท สาวนครชัยศรีค่ะ มาดูกันต่อค่ะ อันนี้คือเสริมมงคลนะคะ เสริมมงคล เมื่อคลิปแรกที่แลนแบ่งปันไปนะคะ บางท่านคือไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้เลย เพราะว่าไม่พอกันนะคะ ไม่พอกัน เนี่ยถ้าใครยังต้องการอยู่นะคะ เนี่ยก็มีจำนวนประมาณ10 กว่าต้นอยู่ค่ะ เสริมมงคล เสริมมงคลนี่เป็นไม้ที่ใบเงาสวยนะคะ ถ้าเวลาไปสนามประกวดเราจะเห็นประจำเลยนะ จะมี จะมีหลายๆสวนนำเข้าประกวดค่ะแล้วก็ไม่ค่อยพลาดรางวัลด้วยนะคะเพราะว่าเขามีจุดเด่นของเขาก็คือเป็นไม้ใบกลมใบกลมแล้วก็ใบกลมแล้วก็ใบเงาค่ะ ใบเงาเหมือนใครเอาอะไรไปทาเขาอะ เนี่ยนี่ก็50 บาทนะคะผู้ชมคะ แล้วส่วนนี้ค่ะเป็นบอนของขวัญของขวัญนี่ก็เช่นเดียวกันนะเป็นไม้ไซส์ compact ไซส์เล็กๆแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็เป็นบอนที่แข็งแรงนะคะแล้ว ของขวัญเนี่ยยิ่งโดนแดดยิ่งสวยค่ะยิ่งเลี้ยงแบบแดดจัดๆยิ่งสวย50 บาทนะคะที่เราถ่ายให้ชมอยู่นี่ค่ะราคา50 บาท แล้วส่วนนี้ค่ะเพชรพญานาคเพชรพญานาค อันนี้คือล็อตใหม่นะเพราะครั้งก่อนนะก็ไม่พอแบ่งกัน ได้ไปไม่ครบทุกท่านนะคะเพชรพญานาคตอนนี้ก็จะมีให้เก็บอยู่ประมาณ 5-6 ต้นนะคะราคา50 บาทค่ะ ค่าส่งเหมาอยู่ที่70 บาท ส่วนนี้ค่ะเป็นเทพจุตินะคะเทพจุติเทพจุติก็จะมีให้เก็บอยู่ประมาณ10 ต้นค่ะเทพจุติค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะสวยมาก เวลาโตเต็มที่นะเขาจะด่าง เขียวขาวชมพู บางทีก็จะมีสีเหลืองให้เห็นด้วยค่ะเขาเรียกว่าด่างปลาคาร์ฟ เขาเรียกว่าด่างปลาคาร์ฟนะคะเทพจุตินะคะต้นนี้ค่ะ ราคา50 บาทค่ะ เทพจุติ ตรงนี้ค่ะผู้ชมค่ะตรงนี้คือลูกไม้นะคะลูกไม้เห็นไหมคะดูความสวยของเขาค่ะยิ่งโตยิ่งสวย เนี่ยกระดูกสีชมพูสะดือสีชมพูแล้วก็ในใบจะมีเม็ดสีชมพูกับสีขาวไม้ลูกไม้ต้นนี้นะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะราคา50 บาทส่วนนี้จะเป็นทิพวารีนะคะทิพวารีอันนี้ทิพวารี ที่แลนคัดออกมานะคะคัดออกมาคือจะเลือกเฉพาะต้นที่มีความด่างๆแปลกๆค่ะมีป้ายนิดๆหน่อยๆนี่นะคะเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะป้ายตรงนี้ก็แลนจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ50 บาทเช่นเดียวกันนะคะทิพวารีค่ะ แล้วมาดูต้นนี้ค่ะปีมะโรงค่ะปีมะโรงก็เช่นเดียวกันนะคะเวลาโตเต็มที่นะขอบใบนะเขาจะตัดขอบสีชมพูสวยงามมากเลยแล้วก็ในใบก็จะมีเม็ดแล้วก็จะกัดสีชมพูเรื่อยๆในใบแต่ขอบนี่จะชัดเจนนะคะตัดขอบชัดเจนแล้วมีเป็นกระดูกสีชมพูแล้วก็มีเม็ดในใบสีชมพู อันเนี้ยปีมะโรงนะคะอันนี้ก็มีจำนวนอยู่น่าจะประมาณเป็น10ต้นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นนี้เขาจะแผงๆหน่อยทรงใบเขาจะแปลกเห็นไหมคะต้นนี้คือแผงนะ เนี่ยราคา50 บาทค่ะแล้วมาดูบอนเหลืองต้นนี้ค่ะเหลืองเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ เป็นบอนเหลืองลูกไม้นะคะผู้ชมคะเป็นเหลืองลูกไม้ เนี่ย ผ่าตั้งเยอะแต่โผล่ออกมาเพราะว่าบอนเหลืองเนี่ยเขาจะโตช้า นิดนึงนะคะแต่ถ้าโตแล้วโตเลยนะ เนี่ยแลนทำจำนวนตั้งเยอะนะคะแต่ได้มาแค่6ต้นค่ะ แค่6ต้น เนี่ยเห็นชัดไหมคะผู้ชมคะ เป็นบอนพื้นสีเหลืองแล้วก็มีเม็ดสีขาวเห็นไหมคะเม็ดสีขาว สวยมากเลยนะเนี่ยเวลาโตมาสวยจริงๆเลยแล้วก็สะดือสีชมพูเห็นไหมเนี่ยสะดือเขาจะเป็นสีชมพู ต่อไปสะดือก็จะเข้มขึ้นแล้วก็ พื้นสีเหลืองก็จะชัดขึ้นแล้วก็เม็ดสีขาวในใบค่ะเม็ดสีขาวในใบก็จะชัดเจนขึ้นค่ะสวยมากเลยนี่ก็จำหน่ายอยู่ที่50 บาทเช่นเดียวกันนะคะค่าส่งเหมาเหมา70 บาทค่ะ ส่วนต้นนี้ค่ะก็คือสิริมงคลดีนะคะ สิริมงคลดีตอนนี้ก็เหลือประมาณ 6-7 ต้นนะคะใครสนใจก็สอบถามมาได้ค่ะ เป็นไม้ที่โชว์กระดูกสวยเช่นเดียวกันค่ะสิริมงคลดีค่ะ เห็นไหมเนี่ย เริ่มกัดสีออกมาแล้วพื้นจะเป็นสีขาวแล้วกระดูกก็จะชัดเจนนะคะ สิริมงคลดีค่ะ50 บาทนะคะผู้ชมคะค่าส่งเหมาเหมาค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่70 บาทนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่ลงปลูกใหม่นะคะลงปลูกใหม่ เนี่ยเขายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ค่ะแล้วก็จะมีรักเอยนะคะผู้ชมค่ะรักเอยก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 ต้นนะถ้าใครสนใจรักเอยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้ก็คือคุณหญิงทองม้วนค่ะคุณหญิงทองม้วนตอนนี้ก็จะมีให้เก็บอยู่ประมาณ4ต้นนะคะถ้าใครสนใจก็สอบถามมาได้ค่ะต้นละ50 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นบอนฝีมือการผสมของอาจารย์ แลนเช่นเดียวกันนะคะคุณหญิงทองม้วนค่ะ เนี่ยพอโตเต็มที่เขาจะกัดสีชมพูนะคะแล้วก็ใบเขาจะม้วนแบบม้วนเป็นเกลียวเลยค่ะทรงน่ารักมากเลยหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักแล้วนะคะคุณหญิงทองม้วนค่ะมีแบ่งปันอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะคะ50 บาทค่าส่งเหมาเหมา70 บาทค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นบอนกาบขวัญจันทราภรณ์นะคะชื่อขวัญจันทราภรณ์ค่ะเป็นไม้สิทธิ์ของสวนพี่วชิราอ่างทองนะคะ เป็นไม้ของพี่วชิราค่ะขวัญจันทราภรณ์เวลาโตเต็มที่ก็จะเป็นสีชมพูเช่นเดียวกันค่ะเขาจะกัดใบกลายเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นบอนกาบนะคะ เป็นบอน แข้งมีแข้งเห็นไหมคะ มีแข้งแบบนี้ค่ะขวัญจันทราภรณ์นี่ก็50 บาทเช่นเดียวกันนะตอนนี้ก็จำนวนก็พอมีอยู่ค่ะเป็น10ต้นอยู่นะถ้าใครสนใจค่ะขวัญจันทราภรณ์โตเต็มที่แลนการันตีเลยนะคะว่าสวยค่ะสวยสวยพอสมควรเลยล่ะสวยมากเลยล่ะถ้าใครชอบบอนกาบสีชมพูนะต้นนี้ไม่น่าพลาด เอาจริงๆนะคะผู้ชมคะไม้โตไม่ทันขายค่ะคือแลนแลนผ่าทำจำนวนเยอะมากเลยเราผ่าหน้าร้อนก็จะไม้ก็จะเสียหายไปเยอะไม้เสียหายไปเยอะด้วย1 2บางต้นน่ะปลูกหน้าร้อนก็ไม่โต อย่างเช่นตู้แรกนี้ค่ะตู้นี้นะคะเนี่ยไม้อายุ5 เดือนแล้วนะคะดูค่ะเพราะว่าเราผ่าทำจำนวนตอนหน้าร้อนเขาเพิ่งจะโตขึ้นมานี่ค่ะ แล้วก็จำหน่ายออกไปบ้างแล้วจำหน่ายออกไปบ้างแล้ว ตอนนี้แลนรวมไม้มาไว้นะได้แค่2ตู้นี้เองเนี่ยตู้นี้ก็ไม่เต็มด้วยซ้ำเพราะด้านนู้นลงใหม่ ตู้นี้ก็ไม่เต็มเห็นไหมคะไม้โตไม่ทันค่ะผู้ชมค่ะไม้โตไม่ทันถ้าใครสนใจนะถ้าใครสนใจก็สอบถามมาได้นะคะผู้ชมคะแล้วก็แลนต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ FC ค่ะทุกท่านเลยนะคะที่อุดหนุนบอนสีของแลนแลนพาเที่ยวนะคะผู้ชมคะที่อุดหนุนบอนของแลนแลนพาเที่ยวเมื่อรอบครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2ที่ผ่านมาค่ะ ก็พอได้ค่าน้ำมันการเดินทางไปทำคลิปนะคะ ตอนนี้วงการบอนสีนะคะบอกผู้ชมเลยนะคะว่าขายดีกันมากเลยสวนนะปกติแล้วแลนแลนจะต้องได้เข้าสวนบ่อยได้เข้าสวนบ่อยไปถ่ายทำบอนสีมาฝากผู้ชมทางบ้าน ที่ไม่ได้เข้านี่เพราะว่าเราโทรติดต่อไปสวนไม่มีไม้ให้เราถ่ายค่ะเพราะว่าถ้าเข้าไปเนี่ยคือช่องของแลนแลนพาเที่ยวนี่หลักๆแล้วก็จะไปอัปเดตราคาไปขายไม้ในสวนถูกไหมคะแต่ทีเนี้ยสวนเขาไม่มีไม้ขายเขา ก็ไม่จำเป็นต้องให้เราเข้าถูกไหมคะถ้าจะไปชมความงามเฉยๆก็ได้อยู่ไปถ่ายต้นแม่พันธุ์มาให้ผู้ชมชม พอไปถ่ายต้นแม่พันธุ์ให้ผู้ชมชมผู้ชมก็อยากได้ถูกไหมคะก็อยากได้แต่เขาไม่มีต้นเล็กแบ่งปัน เพราะว่าตอนนี้ต่างชาติมากว้านซื้อถ้าใคร อยากรู้การเคลื่อนไหวของบอนสีนะคะคุณสามารถเข้าไปติดตามเพจของสวนสมฤทัยบอนสีได้เลยนะคะน้องก๊อฟน้องเอ๋ค่ะเพราะว่าน้องทั้งสองท่านนี้ค่ะจะทำไม้ส่งออกแล้วก็อาจจะเปิดกลุ่มจะมีกลุ่มไม้ส่งออกแล้วก็ดึงเพื่อนๆที่มีสวนบอนสีค่ะเข้ามาในกลุ่ม แล้วก็ใครมีไม้ตัวไหนก็เข้ามาเสนอในกลุ่มเพื่อส่งออกน้องเขาจะเป็นสวนหลักเลยที่นำไม้ส่งออกค่ะถ้าใครอยากจะรู้การเคลื่อนไหวของบอนสีสามารถไปติดตามน้องได้เลยนะคะ แลนจะมาคุยเรื่องบอนสี เพชรเหลืองเพชรอุทัยต้นนี้นะคะผู้ชมคะ รอบแรกนะรอบแรกที่ FC ได้ไปอ่ะแลน แลนแลนบอกว่าศึกษาศาสตร์นะถ้าต้องขอกราบอภัยมากๆเลยนะคะแลนแลนผ่าไม้สองชนิดค่ะผ่าเหลืองเพชรอุทัยแล้วก็ผ่าศึกษาศาสตร์แต่ศึกษาศาสตร์ยังไม่งอกค่ะยังไม่งอกแล้ว เหลืองเพชรอุทัย ล็อตแรกเขาโผล่ออกมาก่อนแล้วแลนแลนปักป้ายสลับกันต้องขออภัยมากๆเลยนะคะต้องขออภัยมากๆเลยคือจำผิดจำถูกจำเหลืองเพชรอุทัยเป็นศึกษาศาสตร์ เหลืองเพชรอุทัยเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะก้านเขาจะดำแบบนี้ค่ะก้านดำสะดือเป็นสีช็อกโกแลต แล้วเม็ดในใบจะห่างกว่าศึกษาศาสตร์นะคะ เนี่ย คือเขามีความแตกต่างกันอยู่นะคะผู้ชมคะ เขาอาจจะเป็นไม้ฝักเดียวกันแต่มีความโดดเด่นเหมือนกันอันนี้คือเหลืองเพชรอุทัยนะตามท้องตลาดนะแลนบอกเลยนะว่ามีน้อยมากส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเราจะเห็นแต่ศึกษาศาสตร์ค่ะเนี่ยถ้าใครสนใจต้นละ50 บาทนะคะผู้ชมคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะเจอกันใหม่นะคะกับคลิปต่อไปค่ะก่อนจากกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะผู้ชมค่ะแล้วผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะแลนถ่ายทำที่ไหนคุณก็จะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยว
ท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยจะอยู่ที่ไหนพาไปเที่ยวชมบอนสีสายพันธุ์หายากสวยงามหลายหลากเป็นที่นิยมตลาดน้ำชื่อดังติดลมตลาดน้ำชื่อดังติดลมจะพาเที่ยวชมไปดูของดีอัปเดตทุกวันและแลนคัดสรรมาให้ถึงที่อีสานเหนือกลางออกใต้เราจะพาไปถ้ามีของดีของแปลกที่ใดถ้ามีของแปลกที่ใดถ้ามีจะไปทุกที่ถ่ายทำเอามา